สวัสดีครับ ผมก๊อบรถบ้านนะครับ วันนี้มีรถมารีวิวคันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU D-MAX นะครับ ปี สองพันห้า SLX เครื่อง Common Rail นะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆ หล่อๆ เลยนะครับ สีก็จะมีริ้วรอย สีด่างนะครับ ฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สภาพยางนี่ครับผม พร้อมใช้เลยนะครับ สีนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ต้องไปทำครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ เอาไปลากหญ้าให้วัวเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ราคาไม่แพงแน่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง i-Tech Common Rail ตัวแรกนะครับ นี่สภาพสีฝั่งนี้หล่อๆเลยนะครับ ยางดีสี่เส้นเลยนะครับผม ตัวนี้ มีจอ Android นะครับ ตัวนี้ จอ Android เครื่องเสียง นี่ครับผม เครื่องเสียงเพราะๆเลยนะครับ ไมล์วิ่งแค่สองแสนสามนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเบาะสวยนะครับหล่อๆเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟออกหูแล้วนะครับ นี่ไฟออกหูแล้วนะครับ ห้องเครื่องหล่อๆเลยนะครับคันหน้าเดิมๆนะครับ รถขับดีนะครับเครื่องดีเลยนะครับคันนี้ แอร์เย็นเฉียบครับ เห็นไหมครับแอร์เย็นเฉียบเลยนะครับนี่เย็นๆเลยครับ ภาษีขาดเดือนพฤศจิกายนนะครับหกเจ็ดนะครับคันนี้เอาไปเลยนะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ ราคาถูกมากเลยครับ เล่มชุดโอนพร้อม รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีนะครับ สนใจทักได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ ย้ำนะครับ ราคาถูกๆเลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับผม รีบเลยนะครับ ใครอยากเป็นเจ้าของทักมาได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ